สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเขาถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปรู้จักกับชายคนหนึ่งค่ะชายที่ ต้องขอโทษที่เกิดมาหล่อต้องขอโทษที่ฉลาดจนเกินไปจนเกิดคดีความต้องขอโทษที่หมากของเขาอร่อยมาก ไปดูกันค่ะว่าเขาคือใคร
คนศีลไม่เสมอกันเขาจะไม่เจอกันหรอก ทุกวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลก มาให้กำลังใจคนดีอย่างลุงพลป้าแตน เขามองเห็น คนไหนดีคนไหนชั่วเขาดูออก นี่พวกมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ นี่พวกมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่า คนไหนดีคนไหนชั่วครอบครัวไหนดีครอบครัวไหนชั่ว
พวกกูเอ้ยไม่ใช่สิพวกดิฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่าคนไหนดีคนไหนชั่วเพราะว่าศาลตัดสินแล้วแต่พวกคุณน่ะสิคะ รู้หรือเปล่าว่าตัวเองชั่วรู้หรือยังว่าตัวเองชั่วรู้หรือยังว่าศาลตัดสินว่าใครเป็นฆาตกรฆ่าเด็กพวกคุณรู้หรือยังคะ ถ้าไม่รู้จะให้ดิฉันบอกไหมคะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวดิฉันบอกหรือไม่จะให้สังคมบอกให้รองแต้มบอกให้ท่านเรวัตบอกหรือให้คุณหนุ่มกรรชัยบอกดีไหมเอ่ยรู้หรือยังคะ ว่าตัวเองดีหรือชั่ว
มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนปากหมา ดีมาก็ดีกลับถ้าครับมาก็ครับกลับถ้าเหี้ยมากูก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันแหละ
เอ่อคืออันนี้ไม่ต้องบอกนะคะดิฉันว่า คนทั้งโลกตอนนี้คนทั้งประเทศไทยทุกคนรู้แล้วว่าคุณเป็นคนปากหมา ไม่ต้องบอกค่ะดิฉันว่าทุกคนรู้จากคลิปเก่าๆที่มันออกมาที่คุณด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าพระสงฆ์องค์เจ้าด่าทนายด่าคนมีบุญคุณกับคุณ คนถ้า ปากไม่หมามันจะด่าคนที่เขาเคยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรอกค่ะดิฉันว่าไม่ต้องบอกคนทั้งโลกรู้ว่าคุณเป็นคนปากหมา ดีมาดีกลับ เฮี้ยมาเฮี้ยกลับแต่ดิฉันเห็นที่คุณทำเฮี้ยกลับไปเนี่ยมีแต่คนที่เขาทำดีกับคุณทั้งนั้นนะคะ ใครที่ช่วยคุณทำดีกับคุณคุณ ทำดีกลับตรงไหนเห็นมีแต่ตอบแทนด้วยการด่าทอเขาไม่ว่าจะเป็นหมอปลาคุณน้ำฟ้า สื่อที่เขาส่งเสริมให้คุณดังมาจนทุกวันนี้คุณก็ด่าเขากลับจำได้ไหมคะว่าเคยด่าคุณพุทธว่าอะไรลุงวินเนอร์จำได้หรือเปล่าดีมาดีกลับเฮี้ยมาเฮี้ยกลับครับมาก็ครับกลับ ดิฉันแนะนำอย่างนี้นะคะว่าคุณควรจะต้องระมัดระวังตัวเพราะเวลาคุณบอกว่าถ้าเฮี้ยมาเฮี้ยกลับถ้าคุณไปยืนอยู่หน้ากระจกคุณอาจจะ อดทนอดรนทนไม่ไหวโดดถีบกระจกก็ได้เพราะในกระจกน่ะมันเหี้ยชัดๆคุณต้องเหี้ยกลับอยู่แล้วถ้าคุณเห็นเหี้ยมาจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเลี่ยงเลี่ยงการส่องกระจกหน่อยนะคะโดดถีบกระจกเข้าไประบาดไข่เลยนะ โดดถีบกระจกเข้าไปนี่มีโอกาส แทนที่จะ ได้ขึ้นหลักประหารศึกตายหาเพราะบาดทะยักแดกเนี่ย หลายคนจะเสียดายนะคะว่ากฎหมายไม่ได้ทำงานให้ถึงที่สุด
ลุงพลป้าแตนเนี่ยมึงจะตายหรือไงอ่ะ อีปอบหยิบเอ้ย กูว่าผัวมึงไม่สีให้มึงหรอวะอยู่ที่ต่างประเทศเดี๋ยววะ
กูไม่กล้าลงคลิปนี้ไม่ลง
คุณมารีไลน์ขอบคุณครับ
กล้าลงพรุ่งนี้ไม่ลงแล้ว
ถึงว่าเขาต้องเรียกมึงรูหลวมผัวมึงไม่เอานี่เองไงฮะ
ผู้ชายคนนี้เวลาด่าผู้หญิงนะคะ จะเน้นด่าด้วยเรื่องทางเพศเครื่องเพศ ด่าด้วยเรื่องความวิปริตทางเพศตลอด ถึงว่าคดีนี้ในตอนต้นตำรวจถึงไม่ทิ้งช่องทางเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมทางเพศเพราะว่ามันมีคนในครอบครัวมันมีคนใกล้ตัวที่ ไม่สีเมีย อัดอั้นตันใจมานานมันมีคนที่นอกใจเมียจนหนอนเน่าแล้วก็เลยไม่ได้นอนกับเมียมาเป็นเวลาหลายปีเลยอาจจะมีความวิปริตผิดแปลกทางเพศอาจจะชอบไปอนาจารเด็กเอานิ้วแหย่เอาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ตำรวจถึงไม่ทิ้งร่องรอยของอาชญากรรมทางเพศเอาไว้เพราะถ้าฟังจากชัยพลพูดจะเห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้วุ่นวายอยู่กับเรื่องเครื่องเพศหญิงเครื่องเพศชายของกูอร่อยของกูดีมึงรูหลวมมึงรูครับผัวสี่ผัวไม่สี่ ว่าแต่ผัวดิฉันไม่สี่ดิฉันเนี่ยคุณสี่เมียคุณบ้างไหมคะไปถามสมพรหรือยังว่า ไม่ได้โดนสี่มากี่ปีแล้วไปถามสมพรบ้างนะคะสมพรอาจจะอยากโดนบ้างก็ได้จะได้ไม่ต้องไปหาผัวน้อย เรื่องผัวเมียคนอื่นเขาจะสี่กันไม่สี่กันไปรู้ดีนักตัวเองได้สี่เมียบ้างเปล่าคะ ที่ไม่สี่เมียเพราะอะไรเพราะเมียรูหลวมหรือว่าเมียรูตันบอกได้ไหมคะ มานั่งพูดถึงรูเมียคนอื่นเขา ควรจะพูดถึงรูเมียตัวเองก่อนไม่ได้สี่มาหลายปีเกือบสิบปีเนี่ยตกลงรูมันตันไปแล้วหรือยัง
กูว่ารถไฟกลับลำได้แล้วมั้งนะ
ดูความวิปริตของผู้ชายคนนี้นะคะและความหยาบคายหยาบโลน ถ้าตัวเองโดนบ้างถ้าเขาพูดถึงคนของตัวเองพ่อแม่ตัวเองหรือคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยจะโกรธค่ะ แต่เวลาตัวเองพูดถึงคนอื่นไม่มีความยั้งคิด รถไฟกลับลำได้ ได้ยินเสียงผู้หญิงที่นั่งอยู่แถวนั้นทำเสียงอือไหมคะ นั่นคือคนในนานั้นทุกคนเนี่ย คลิปนี้เขานั่งอยู่ที่ ตรงครัวกลางอันเก่านะคะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปหลังจากวันเกิดคือเขาเกิดสิบเจ็ดสิงหา หลังจากวันเกิดเขานิดหน่อย ก็มีคลิปนี้ออกมาคือเขาไม่มีความ ไม่พอใจที่คนตำหนิงานวันเกิดเขาเรื่องที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานวันเกิดเขาก็เลยออกมาด่า คนคนนี้พอได้ด่าแล้วไม่มีความยับยั้งชั่งใจค่ะตรงไปตาม การทดสอบทางจิตวิทยาว่า ไม่มีสติยั้งคิดถึงก่อเหตุร้ายได้มีโอกาสที่จะก่อเหตุร้ายเห็นไหมคะพอได้พูดมาแล้วพอมีคนหัวเราะชอบใจและรู้สึกว่าตัวเองเก่งที่ด่าผู้หญิงได้หยาบคายขนาดนี้ ผู้หญิงที่นั่งอยู่แถวนั้นก็อดทนฟังกันได้นะคะ ลองคิดดูว่าถ้าตัวเองเป็นคนที่ถูกด่าว่า รูอวัยวะเพศเนี่ย รูช่องคลอดเนี่ยรถไฟไปกลับลำได้ คุณคงจะหัวเราะกันสนุกสนานดีอกดีใจที่รูกูใหญ่รูกูหลวมอย่างนั้นใช่ไหมคะ นี่คือคลิปนี้มันแสดงความเลวของคนทั้งนาไม่เฉพาะแต่คนพูดนะคะคนที่นั่งฟังอยู่ด้วย หัวเราะหัวไข้สนุกสนานกันบางคนยังบอกว่าอุ๊ย ว่าจะเอาคลิปนี้ไปลงหากินซะหน่อยไม่กล้าเอาไปลงที่เขาไม่กล้าเอาไปลงไม่ใช่ว่าไม่กล้าเพราะว่ารู้สึกว่ามันหยาบคายจนเกินไปแต่ไม่กล้าเพราะกลัวติดเหลืองลงแล้วจะไม่ได้เงิน นี่คือความคิดของคนในนาค่ะความคิดของ ชัยพลสมพรแล้วก็พวกที่เป็นริ้วล้อทั้งหลายทุกอย่างมีแต่เงินและผลประโยชน์คิดกันได้แค่นั้นจริงๆ เขาไม่คิดหรอกว่าตอนนั้นที่เขาดังเขาจะด่ายิ่งเขาด่าดิฉันยิ่งเขาด่าคนอื่นหยาบคายเขาจะยิ่งได้สติกเกอร์ เอฟ ซี ของเขาจะชอบใจเขาถึงพูดในตอนต้นไง ศีลเสมอกันถึงได้มารักมาคบกันมาอุดหนุนกันมาช่วยเหลือกันเพราะ เอฟ ซี ของเขาก็เป็นคนแบบเดียวกันวิปริตจิตใจวิปริตค่ะ
แค่น้ำนมแม่พวกมึงก็เอามาเล่น มันหนักส่วนไหนของพวกมึงวะน้ำนมแม่เนี่ย คนที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่น่ะ ไม่จำเป็นต้องกันเลือดออกมาเป็นน้ำนมหรอกแล้วให้ลูกกินน่ะ ใครก็เป็นแม่ได้ พวกมึงไม่เคยเจอหรือไงในโลกนี้น่ะ มึงเคยเอานมมึงเองอ่ะไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ลูกมึงกินไหมอียาน ฮะอีบุหลัน มึงก็เคยได้ชื่อว่าเป็นแม่ มึงดูไม่ออกลูกมึงรักมึงขนาดไหน แล้วมึงคิดว่าลูกมึงอ่ะภูมิใจแล้วที่มีแม่อย่างมึงอ่ะ ต้องมาพูดแซะพูดแกะพูดเกาเพื่อหาเงินไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองเนี่ย
เรื่องมันเกิดแค่เพลงค่าน้ำนม มีคนเขาตั้งคำถามว่า นางสมพรเมียชัยพลเนี่ยด่าแม่ตัวเองสถุน กล่าวหาว่าแม่ตัวเองเป็นคนชี้เป้าให้ตัวเองต้องตกเป็นจำเลยสารพัดที่จะ ทำร้ายจิตใจแม่ตัวเอง แล้วก็ยังไม่เคยสนอกสนใจไม่เคยที่จะไปดูแลแม่ยามแม่เจ็บป่วย อะไรก็ตามทีขับรถผ่านหน้าบ้านฉวัดเฉวียนไปมาไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยแวะลงหาทั้งที่แวะลงหาแม่คนอื่น ในงานวันเกิดของชัยพลสมพรนำทีมร้องเพลงค่าน้ำนมทุกคนเลยตั้งคำถามว่าผู้หญิงคนนี้แปลกไหมแม่ตัวเองด่าว่าสถุนแต่ร้องเพลงค่าน้ำนมให้แม่ผัว ชัยพลถึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ถ้าคุณจะมาถามว่าลูกดิฉันภูมิใจไหมที่มีคนอย่างดิฉันเป็นแม่ คุณลองหัดถามลูกคุณสองคนสิ ว่าเขาภูมิใจไหมที่มีพ่อเป็นฆาตกรมีแม่เป็นคนอกตัญญูแบบนี้ เวลาที่เขาด่ายายสมควรแม่เขาเขานั่งด่าอยู่ในห้องนอนที่ลูกเขาสองคน นั่งเล่นเกมอยู่ เด็กสองคนนี้เติบโตมาด้วยน้ำมือของยายสมควรแม้จะไม่ใช่นมยายสมควรแต่เป็นยายสมควรที่ป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วคนเป็นแม่นั่งด่ายายว่า สถุน เด็กสองคนนี้นั่งฟังเฉยไม่ได้มีสนใจไม่มีใครสักคนหนึ่งจะท้วงว่าแม่พูดอย่างนั้นกับยายได้อย่างไรไม่มีเลย ถามลูกตัวเองว่าภูมิใจไหมที่มีแม่อย่างคุณสองคนจริงๆไม่ต้องถามคุณก็น่าจะได้คำตอบลูกคุณถ้าไม่จำเป็นจะไม่มาออกกล้องกับคุณจะไม่ไปไหนกับคุณลูกคนโตต่อให้อากาศ ร้อนขนาดไหนห้าสิบองศาต้องใส่เสื้อกันหนาวคลุมมิดชิด เขาบอกกับทุกคนว่าเขาอายกลัวคนจะรู้ว่าเขานามสกุลวิภานั่นแปลว่าอะไรคะ ว่าลูกคุณอายที่มีพ่ออย่างคุณ
มึงจะพูดถึงลุงพลป้าแตนในทางที่ดีไม่ได้หรือไง
คุณตั้งคำถามว่าฉันจะพูดถึงคุณในทางที่ดีบ้างไม่ได้หรืออย่างไรคืออย่างนี้นะคะ หนึ่งก็คือดิฉันไม่ชอบโกหก สองก็คือดิฉันจะพูดแต่ข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากที่จะพูดถึงคุณในทางที่ดี เพราะว่าคุณชาติชั่ว
มึงจะบอกนะปลาร้าบองเป็นเหตุ ถ้ามึงกินไม่อิ่มมึงก็มานะมึงบิน มาจากฝรั่งเศสมึงบินมากูเดี๋ยวกูตำให้กินเดี๋ยวกูจะไม่ตำปลาร้าบองอย่างเดียวกูจะตำมันนั่นมึงให้ด้วย
อะไรลงตาม
มึงจะได้หายคิดถึง
ตามอะไร
มึงกินหมากอร่อยกูแล้วมึงจะติดใจกูจะบอกให้
โอ้ได้หิวข้าวกู
ในยามที่ชัยพลพูดเรื่องวิปริตทางเพศทั้งหลายเนี่ยเสียงหัวเราะที่คลออยู่ข้างหลังคือนายณทีใจบุญ เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ยังเป็นคนที่ดูแลบริษัทหมุนโอมโฮมซับทำบัญชีทำจัดการเรื่องการสั่งของอะไรอย่างนี้ทุกอย่างคือดูแลเบื้องหลังบริษัทของชัยพล ชายคนนี้ นอกจาก จะมาอยู่กับชัยพลรับใช้ชัยพลทุกอย่างแล้วก็ทำมาหากินกับชื่อเสียงของชัยพลแล้วก่อนหน้านั้นตัวเขาเองเขาก็มีบริษัทขายครีมเหมือนกัน แล้วก็ยังเปิด เป็นลักษณะจัดตั้งบริษัทให้ครบวงจรชัยพลก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของเขาในการใช้บริการจัดตั้งบริษัทแบบครบวงจรเขายังมีลูกค้าคนอื่นอีกแต่ก่อนหน้าที่จะมาทำจัดทำอย่างนี้ชายคนนี้ร่ำรวยมาได้จากการโกงแชร์ค่ะมีคดีอยู่ที่สน.ธรรมศาลา แล้วก็ยังมีคดีอีกคดีหนึ่งที่คาราคาซังอยู่เหมือนกัน ชายคนนี้ได้มารู้จักกับชัยพลเพราะว่า หนีเรื่องการโกงแชร์ไปบวชไปอยู่ไป เป็นลูกศิษย์วัดดานพระอินทร์อยู่ พอพระอาจารย์พลเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องสร้างพญานาคชายคนนี้ติดตามมาด้วยเราเห็นทางหารายได้ก็เลยมาเกาะติดชัยพลหลังจากนั้นก็ถีบหัวพระอาจารย์พลออกไปจากสารระบบทันทีทุกคน เห็นไหมคะว่าชัยพลเนี่ยในช่วงเวลาสั้นๆถ้าเอาเฉพาะคำพูดของชัยพลทั้งหมดที่ตัดมาเนี่ยมันประมาณสองนาทีกว่าๆนิดหน่อยนะคะ เขาพูดถึงความวิปริต เขาพูดถึงเรื่องทางเพศแสดงความอัดอั้นแสดงความวิปริตแสดงความกดดันความอดอยากปากแห้งของเขาในเรื่องเพศเรื่องผู้หญิง ออกมาหลายครั้ง ตอนที่ทนายตั้มดูแลคดีให้ข่าวอยู่ดิฉันมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการหาข่าวในการ ช่วยเขียนโพสต์สร้างภาพลักษณ์ให้ชัยพล ก็เลยมีการ จัดทำแจ่วมงแจ่วบองอะไรมาให้หลังจากนั้นเนี่ยพอที่ทนายตั้มหลังจากที่เขาด่าทนายตั้มและทนายตั้มถอนตัวออกมาเนี่ยดิฉันรับตรงนี้ไม่ได้ดิฉันเลย ออกมาอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามแล้วก็พยายามมองว่าคดีนี้จะไปในทิศทางไหนคนคนนี้ เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นฆาตกรตัวจริงแล้วดิฉันก็ได้ค้นพบคำตอบ จริงๆว่า ชายคนนี้โกหกหลายๆอย่างในคดี มีพิรุธหลายอย่างจน จนเป็นเหตุให้ตำรวจ ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยแล้วก็สืบค้นมาเรื่อยจนกระทั่งเจอวัตถุพยานเจอประจักษ์พยานบางคน ประจักษ์พยานแวดล้อมนะคะ ชายคนนี้ก็เลยโกรธเกลียดดิฉันมากแล้วทุกครั้งที่ด่าดิฉันก็จะมีการทวงแจ่วบองแล้วก็มีการทวงด้วยความหยาบคายอย่างที่เราเพิ่งได้ยินไปจะตำแจ่วบองให้จะไม่ตำแต่แจ่วบองแต่จะมาตำอวัยวะเพศดิฉันด้วย นี่คือสิ่งที่ผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นลูกผู้ชาย พูดกับผู้หญิง ใช่หรือไม่เวลาด่าดิฉันใช้ความหยาบคายความวิปริตหยาบโลนอย่างนี้ก็จะบอกว่าปกติกูไม่พูดอะไรอย่างนี้กับเพศแม่หรอกนะแต่อีนี่มันเลวอีนี่มันอย่างนู้นอย่างนี้คือหาความชอบธรรมให้ตัวเองว่ามีสิทธิ์ด่าดิฉันเพราะดิฉันไม่ดี ต้องถามว่าถูกสั่งสอนมาอย่างไง นายผ่องนางพาสั่งสอนลูกชายคนนี้มาอย่างไงให้หยาบคายได้กับผู้หญิง ถ้าเราจับเมียเขานางสมพรเนี่ย เข้าเครื่องที่ต้องพูดแต่ความจริงเชื่อเถอะค่ะว่าความชั่วความเลวความ สารพัดของผู้ชายคนนี้มันจะออกจากปากสมพรเอง ลูกเขาเองก็เคยให้การกับตำรวจและเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลด้วยว่าพ่อเป็นคนสารเลวอย่างไรกลักขะหยาบคายและชอบใช้กำลังทำลาย เรื่องนี้มีอยู่ในศาลค่ะและเป็นข้อเท็จจริง
มึงจะบอกนะมึงไม่คิดอะไรกับกูอียาน กูดูหน้ามึงก็รู้ มึงหลงรักกูเฮ้ยเฮ้ยมาเมียมาอีกแล้วโทษครับ
ดิฉันต้องคิดอะไรกับคุณแน่นอนอยู่แล้วค่ะอย่างน้อยๆก็คิดว่า สักวันหนึ่งจะถึงจุดจบของคุณ สักวันหนึ่งกรรมที่คุณก่อไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งหลายที่คุณก่อคุณจะต้องชดใช้มัน แล้วจริงๆวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ สักวันหนึ่งคดีของคุณมันจะถึงหลักประหาร วันหนึ่งมันต้องถึงหลักประหารค่ะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันคิดกับคุณ
กูว่าพวกมึงเนี่ยประสาทกลับแล้ว เอะอะไรก็ลุงพลป้าแตน มึงไม่เห็นมุมความดี มุมความดีกูมีเยอะแยะทำไมมึงมึงไม่พูดกันวะ
มุมไหนคะมุมความดีของคุณเนี่ย มุมไหนช่วยชี้ให้เห็นหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ แดกถ่านปักธูปกลับหัวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็เกิดร้อนรนกลหัวไปนอน กลางดินกลางทราย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ออกมาหยาบคายด่าทอคนนั้นคนนี้ด่าพระทีด่าทนายทีด่าผู้หญิงที ไหนคะมุมความดี คนดีที่ไหนจะเอาสากมาตำฮิผู้หญิงเนี่ยถามหน่อย มีแต่ไอ้พวกวิปริตไอ้พวกฆาตกรฆ่าข่มขืนทั้งนั้นล่ะค่ะ ตรงไหนคะมุมความดีของคุณช่วยชี้บอกหน่อยค่ะ เตะเมีย ด่าพ่อตาแม่ยาย ตีลูกอันไหนคะมุมความดีช่วยบอกหน่อย
นู่นสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิกูไปทำกุฏิก็หาว่ากูไปกินอมเงินพระอีก เฮ็ดแม่งเป็นไรของมึงวะ แสดงว่าโคตรพ่อโคตรแม่โคตรเง่าสักหลาดมึงไปหากินกับวัดได้ไงวะ
ก็มันน่าสงสัยไม่ใช่เหรอเงินมันเข้าไปอยู่ในบัญชีวัดแล้วคุณให้กรรมการวัดถอนออกมาทำไมสองหมื่นห้า แล้วเอาเงินสองหมื่นห้าไปซื้อของแค่เจ็ดหมื่นเงินที่เหลืออยู่ไหนถามก็ไม่ตอบ สำนักพุทธจะเข้าไปตรวจสอบคุณก็ไปข่มขู่เขายกพวกไปล้อมกรอบข่มขู่เขาจนเขาไม่กล้าลงพื้นที่ดิฉันก็เอาคลิปให้ดูอยู่ คุณลบคลิปพวกนั้นไปหมดแล้วแต่ดีที่ดิฉันดูดไว้ทัน จะไม่ให้สงสัยได้ยังไงก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะในปีแรกๆคุณรับจ้างปรากฏตัวในงานพระป่ากฐินคุณเรียกสองหมื่นงานละสองหมื่น ถ้าไม่ได้เรียกว่าเงินทอนวัดแล้วจะเรียกว่าอะไรคะหาแดกกับการจัดพระป่า จัดกระถุงกฐินอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยอยู่โรงงาน อย่าบอกนะว่า คุณไม่ได้เงินทอนวัด คุณจัดผ้าป่าจัดกฐินแต่ละครั้งนะมันมีเห็นด้วยซ้ำว่าคุณดึงเงินออกจากต้นกันเอาไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ก่อนแล้วเอาคืนไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุกกฐินทุกผ้าป่านับเงินนับทองกันมีเรื่องผิดปกติอยู่ตลอดเวลา ไอ้ที่เขาจ้องจ้องดูมันชวนให้สงสัย เพราะเงินที่เอาไปทำกฐินผ้าป่าแต่ละครั้งมันคือเงิน เอฟ ซี ทั้งนั้นไม่คุณไม่เคยเอาเงินตัวเอง ไปทำกฐินผ้าป่าเลยคุณทำบุญด้วยเงินคนอื่น แถมไปจัดแต่ละวัดคุณยังงาบหัวคิว คุณใช้วิธีการเดิมอย่างปีแรกก็คือการที่คุณไปจัดกฐินผ้าป่าให้วัดไหน ถือว่าเป็นตัวดึงดูดให้คนมาบริจาคเงินคุณก็ได้สองหมื่น เพราะฉะนั้นคุณทำกฐินเก้าวัดทุกปี ทุกๆปีคุณก็จะได้อย่างเงี้ยเป็นแสน กล้าออกมาสาบานไหมคะแต่สาบานแล้วปักธูปกับหัวไม่เอานะ กล้าออกมาคุณคือคุณกล้าออกมาแผ่ตัวเลขแผ่อะไรอย่างนี้มาเล่าตรงๆไหมคะ เวลาใครถามทีไรคุณก็บอกว่า อยากรู้ก็ไปถามคนที่มีสิทธิ์ถามสิพอเราไปถามสำนักพุทธ คุณโกรธ คุณยกพวกไป นั่งไล่เบี้ยกับเขา ทำไมคุณถึงต้องปกปิดคุณทำไมถึงถึงต้องกลัวความจริง ถ้าไม่ได้ทำผิดจริงหรือเปล่า
นี่กูไปทำบุญนะกูไม่ได้ไปหาทำบาปนะ ขนาดกูไปทำบุญปีนหลังคานู่น เชื่อมเหล็กนู่นนะ สูงสี่เมตรห้าเมตรน่ะ สาธุกับหลวงพ่อ เพราะมึงก็ยังมาพูดว่ากูไปอมเงินวัดอีกกูจะอมทำหาอะไร มึงจะเล่นนะเล่นกับเงินสาธุน่ะอีบุหลัน เดี๋ยวมึงจะตายไม่รู้ตัว
อันนี้คุณควรจะต้องเตือนตัวเองนะคะว่าอย่าเล่นกับเงินสาธุแล้วตอนนี้เราเห็นแล้วว่า ไอ้ชาติชั่วสองตัวผัวเมียที่เล่นกับเงินสาธุตอนนี้ มันได้รับกรรมอย่างไร ตอนนี้มันได้รับกรรมยังไง คุณก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้พวกคุณอยู่ในสภาพไหนกัน อย่าเล่นนะเล่นกับเงินสาธุคุณเล่นมาตั้งเท่าไหร่แล้ว คุณบอกได้ไหมว่าเงินบริจาคพญานาคที่ตอนนี้กำลังโดนตรวจสอบเรื่องฟอกเงินอยู่เนี่ย แปดแสนที่เหลือคุณเอาไปใช้ทำอะไร เงินวัดภูหลวงเหลือสามแสนเจ็ด คุณเอาไปใช้ทำอะไรคุณไม่เคยยอมบอกคุณไม่เคยยอมพูด นอกจากนั้นมันยังมี มันยังมีคลิปเก่าๆเรื่องเก่าๆที่เรารู้กันว่าคุณขอทานออนไลน์มาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่เริ่มมีคดีขึ้นมา ใครขอบัญชีคุณให้หมดใครโอนเงินให้คุณรับหมดแต่พอเกิดเรื่องขึ้นมาอุ๊ยเป็นคนอื่นทำคุณไปลงบันทึกประจำวันคุณไม่รู้เรื่องไม่รู้เลยว่ามีเงินบัญชีเขาหรือเปล่าทำหน้าตายกันทั้งผัวทั้งเมีย แต่เป็นเพราะความที่คุณไม่รู้จักใช้เงินนั่นเอง คุณถึงไม่มีเงินเก็บ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนที่คุณยังเป็นคนจนเป็นแค่ไอ้คนกรีดยางไอ้คนขายปิ้งไก่ ตอนนี้คุณมาเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของบริษัท วิธีการใช้เงินการดูแลบัญชีของคุณมันก็ยังเหมือนเดิมๆคุณก็ไม่มีอะไรในข้างหน้าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ อยู่กินไปวันๆหนึ่ง พอช่องถูกปิดไป ไม่มีทางทำมาหากินแล้ว เพราะคุณรู้ดีว่าครีมของคุณมันขายได้ไม่มากเท่าไหร่ ขายได้ไม่มากยังไม่พอส่วนแบ่งของคนที่ดูแลหลังบ้านมันยังสูงเกินกว่าเหตุ เอาตรงๆนะคะลักษณะที่คุณทำกับวัดบ้านเดื่อดิฉันจะไม่เรียกว่าอมค่ะ ถ้าเราใช้คำว่าอมมันคือกระมิดกระเมี้ยน อะไรอย่างเงี้ยต้องหลบๆซ่อนๆแต่กับวัดบ้านเดื่อที่คุณทำคุณไปรีดไถวัดค่ะคุณทำตัวเป็นมาเฟีย ไปรีดเอาเงินวัดเงินสองแสนห้าอยู่ในบัญชีวัด คุณไปบังคับให้เขาถอนออกมาให้คุณเอาไปซื้อของแค่เจ็ดหมื่นแล้วคุณบอกว่าคุณไปปีนหลังคาคุณไปทำนั่นก็คือว่าไอ้ส่วนต่างสองแสนห้ากับเจ็ดหมื่นนั้นมันเข้ากระเป๋าคุณไงคุณไม่ได้ทำฟรี คุณไม่ได้ทำฟรี ถ้าคุณทำฟรี คุณสามารถพิสูจน์ได้บอกได้ลองบอกมาสิคะ ลองบอกมาสิว่า ตกลงไอ้สองแสนห้าอันนั้นใช้ตรงนี้ไปแล้วมีหลักฐานเอาไปทำอย่างอื่นเอาไปทำอะไรเอาไปจ่ายค่าแรงค่าจ้างอะไรใครยังไง ลองบอกมาไล่รายละเอียดมาเอาหลักฐานมาดูหน่อย เพราะคุณทำตัวมีพิรุธไม่ว่าจะไปทำบุญกับวัดหรืออะไรคนเขาถึงสงสัยเป็นแบบเดียวกันกับคดีหลักคดีฆ่าน้องชมพู่เนี่ยแหละคุณทำตัวมีพิรุธ คุณถึงได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยจำเลยและฆาตกรในที่สุด เพราะคุณพิสูจน์ตัวคุณเองไม่ได้กรณี เงินทอนวัดกรณีรีดไถเงินวัดก็เช่นกันคุณพิสูจน์ตัวคุณเองไม่ได้เลย เพราะคุณทำมันจริงๆ